โอ้โหอะไรกันเนี่ย มันอะไรกันเนี่ย
อ่ะถึงช่วงเวลาของเราแล้ว
เอา อะไรกันเนี่ย
เอาก็พี่ยังไม่ถ่ายไม่ใช่หรอ
โอ้ โห
เขาถ่ายไปแล้ว
โอ้โห
กด record แล้ว อ่ะโอเคพอพอกดกด record แล้วนิ่งๆกด
บอดี้สุดทัศน์
record นิ่ง
เออเลิศเลิศเลิศ
อ่ะถ้าเกิดยังไม่ record ทำไง
อะดู
โอเค
นั่นแหละนั่นแหละอะไรอีก
record แล้วอย่าจับหนูนะ
เฮ้ย
เดี๋ยวเราข้างหลังสักครู่นะคะ
อยู่อย่างนั้นเออบิดอยู่อย่างนั้น
อืม
พูดอะไรใหม่
อ่ะ
เอายัง
เรื่องเลยนะ
เอาหนูหนูลูก
อะไรนะโอเคมองกล้องนี้นะครับ น้องอีกค่ะ มองกล้องนี้นะ
อ่ะพี่เต๋อพี่ใหม่ทำเรื่องนี้มันมีทะเลาะกันไหมอ่ะเพราะว่าแต่ละคนต้องดูในแต่ละส่วน
เอ่อ้
เอาละโอ
ไม่
ยังไม่ถึงสิ
มีมีมีเถียงเถียงมีเถียงเถียงกันครับ
อะไร
เออ
มีเถียงค่ะ
มีเถียง
ส่วนใหญ่
แต่ว่า
เถียงกัน
จะเป็น
จะเป็นเรื่องแบบซีนมากกว่าที่แบบว่าหนูอยากหนูอยากได้แบบนี้ตาเอ่อ
ใช่ อืม
ผู้ผู้กำกับอยากได้แบบนี้พี่เต๋ออยากได้แบบนี้อะไรเงี้ยพี่เต๋อเขาค่อนข้างละเอียดอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วใหม่ก็จะแบบ ถ้าใหม่ทักท้วงแล้วเรารู้สึกว่าพี่เขาไม่ยอมใหม่ใหม่จะมี sense ว่าเขาไม่ยอมแน่ๆอะไรเงี้ยก็ใหม่ก็จะปล่อยเพราะว่าเคารพผู้ใหญ่ <laughs> ถือว่าเขาเป็นผู้ใหญ่มาก่อน
ไม่มีเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นไหมที่รู้สึกแบบว่า รู้เลยว่าพี่เต๋อ
ไม่หรอก
ไม่ไม่ไม่ต้องยอมน้องใหม่อ่ะ
ไม่พอใจอะไรอย่างเงี้ย
มีบ่อยมากแล้วพี่เต๋อก็จะชนะใช่ไหมคะแล้วรู้สึกว่าหลังล่าสุดเนี้ย เหมือนเขาอะคิดว่า ใหม่ต้องยอมใหม่ก็เลยหงายการ์ด
เออ
ว่าที่ภรรยา
ว้าว
ปึ้ง
ครับ
ก็คือสิทธิ์แรงกว่า
เธอขอใช้สิทธิ์นี้เลยเหรอ
เงียบเลยอะเงียบหนูเลยแบบโอเครู้ยีใช้มานานแหละ
เออแต่ส่วนใหญ่
บริบทบริบทคือให้เลือกระหว่างสิ่งที่พี่จะเอา
เออ
กับหนู
โอ้
ใช่ครับพี่จะเลือกอะไร
ทำไมทำไม
เป็นอะไรที่เป็นอะไรที่แย่มากทุกคนอย่าทำแต่ว่ามัน work ว่ะ
ครับ ครับ
คือบอกว่าถ้าพี่จะเอาอันเนี้ยก็ไม่ต้องมีหนู
ทำไมทำไมทำไมเหตุการณ์นั้นทำไมใหม่ถึงหงายการ์ดอันนี้ขึ้นมาทั้งที่ก่อนหน้านี้เราก็ยอมมาโดยตลอด
อันนี้มันกึ่งกึ่งไม่เกี่ยวกับมันมันข้ามข้ามมาเป็น artist management
อ่า
ฝั่งเรา
ครับคือจริงๆแล้วผมผมจะดูแลเรื่อง production เรื่องการถ่ายทำนะครับส่วนเขาจะดูแล artist management ทีเนี้ย ตัวผมเองก็อ่ะไปก้าวก่ายตรงส่วนของเขานิดนึงแหละผมรู้สึกว่าเออจริงๆมันควรจะเป็นแบบนี้นะอะไรเงี้ยในด้าน artist management แต่เขาบอกว่าไม่เขารู้สึกว่าอยากให้เป็นแบบนี้แต่ผมก็ทีเนี้ยมันก็เริ่มเถียงกันไปเถียงกันมานั่นแหละครับ
แล้วก็เดินห้างกันไม่รู้เรื่องอ่ะนี่ก็นั่ง
จน ใช่ใช่
หนูก็เลยหันไปบอกว่าโอเคพี่เอางี้นะ เอาแบบที่ไม่มีหนู
แสดงว่า
แล้วหลังจากนั้นก็เดินห้างชิลเลยค่ะสบายแบบว่า happy เลย
ครับก็ happy ครับ ผมก็ทิ้งไปเลยเพราะว่าสุดท้ายผมก็รู้ว่าอะไรสำคัญกับชีวิตผมที่สุด
เออ
จริงๆจริงๆพี่เต๋อรู้รู้ไหมเด็กเขาไหมว่าถ้าเราพูดอย่างนี้ไปใหม่จะต้องยอม
รู้ รู้หมดแหละ
ครับแต่ว่าแต่ถ้าเขาพูดอย่างนี้ผมก็สู้อะไรไม่ได้ครับ
ไม่แล้วพี่เต๋อไม่มีไม้แบบให้เด็ดเหมือนใหม่
เออยกทั้งกอง production เรามาให้เขาดูว่าถ้าทำนี้มันจะเปลืองสิ้นงบนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้
เออ
สู้ไม่ได้พี่อย่าพยายาม
ไม่ได้มันไม่ได้
ไม่ไหวไม่รอด
มัน ครับมันเป็นเหมือนทาง
ไม่รอด
เออเออ
เป็นทางที่ไปแล้วรู้สึกว่ามันเป็นเหวอ่ะ
แล้ววันนี้ใส่ ซี ทู มาทำไม
เออ
นิดนึงครับ
อายุเท่านี้แล้ว
แสดงว่าทางที่ไปต่อไม่ได้ก็คือเขา
ไม่ได้นะ
อืม
แสดงว่าทางที่ไปต่อไม่ได้ของพี่เต๋อก็คือเขายื่นคำขาดเลยว่า ขอใช้สิทธิ์ว่าที่เจ้าสาวก็คือ
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่
จบเลย
ใช่ค่ะเอาจริงๆนะบ้านเนี่ยมันต้องมีจัดระเบียบนะ
จบ
เออ
ว่าใคร
แต่ลำดับความสำคัญ
คุมใครใหญ่จัดลำดับความใช่
นี่ขนาดยังไม่แต่งเลยนะ
เออนั่นสิ ถ้าแต่งขึ้นมาแล้วไงอ่ะ
น่าจะหนักกว่าเดิมผมน่าจะโดนหนักกว่าเดิม
แค่นี้แค่นี้พี่เต๋อก็ตัวงอแล้วนะ
ครับ
กลัวแล้วนะ
กลัวไหม
ไม่กลัวครับ
กลัวไหม
กลัว
อ่ะแล้วถ้าในใน part ของ production เขาเข้ามายุ่งกับเราไหมหรือว่าเขาเข้ามา
ไม่ครับไม่เขาเขาก็เขาให้เกียรติผมครับ
โอ้ใหม่ให้เกียรติสุดๆ
เขาก็จะเสนอไอเดียเสนอความคิดอะไรเงี้ยถ้าเขารู้ว่าผมผมเริ่มดื้อแล้วเขาก็จะแบบถอย
ใหม่ใหม่ให้เกียรติสุดๆเขาเขียนพันล้านนะพี่หนูสู้อะไรได้
เขาจะไม่อ้าวโอเคแล้วแต่พี่อะไรเงี้ยครับ
แต่เราก็ได้เอกพันล้านนะ
ครับ
เออ
เรื่องนั้นถ้าไม่ได้เขาเล่นก็ไม่ได้พันล้านหรอกครับ
เออ เกรงใจด้วยยืนกินเยอะๆเยอะๆรู้สึกไงบ้างการที่เป็นแฟนกันแล้วต้องมาทำงานร่วมกันกับเงินก้อนเดียวกัน
หมายว่าสิ่งหนึ่งเลยคือดีใจ เพราะว่าวันที่เราเหนื่อยมากๆแล้วเราอยากจะโยนอะเราอยากจะหยุดอะเรามีอีกคนหนึ่งคอยรับภาระต่อเลยทันที ก็คือสมมติวันนี้ใหม่แบบว่า ไม่ไหวแล้ว shutdown ใหม่ก็มั่นใจว่า partner เขายังรับต่อได้อะไรเงี้ยแต่อันนึงคือเราไม่ค่อยได้คุยเรื่องความสัมพันธ์กันเท่าไหร่ค่ะ เหมือนเรานอนตื่นทุกอย่างสิ่งแรกกับสิ่งสุดท้ายที่เรา จบวันเนี่ยมันคืองาน
อืม
มันมีแต่งานไปหมดเลยค่ะ ดังนั้นมันเหมือนแบบ มันไม่ค่อยสำหรับใหม่มันไม่ค่อย healthy
อืม
เพราะว่าคุยกันแต่งาน
อืมอืมอืม
ใช่แล้วเราก็ เหมือนพอเราเริ่มครอบครัว เราก็อยากให้ครอบครัวเรามั่นคงทางด้านอาชีพทางการเงินทางทุกอย่าง มันก็เลย pressure ดังนั้นช่วงนี้เป็นเวลาที่เหมือนเราอ่ะยอมแลก ความเหนื่อยแบบเออ การที่เราไปเด็กไปเที่ยวต่างประเทศด้วยกัน
อืม
ไม่ได้ไปฮันนีมูนไม่ได้ไปไหนอะเราก็เอามาทำงานเพื่อความมั่นคงเดี๋ยวหลังจากนั้นถ้าเรา เราสบายแล้วเราก็ค่อยแบบ ก็เที่ยวได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อันเนี้ยจะเป็นอันหนึงที่ใหม่รู้สึกว่าใหม่ไม่ชอบใหม่ไม่ค่อยได้คุยเรื่องความสัมพันธ์
อืม
อืมแต่ในกองก็คือไม่มีหวานเลย
มีมีมีครับ
ได้ได้แค่นั่งตัก
ครับ
โอ้นั่นก็เยอะแล้วนะ
โอ้
ใช่ กอดหอมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ได้ ได้แค่นั้น
โอ้
นั่นนั่นคือน้อยแล้วสำหรับเขา
อ๋ออุ๊ย
ครับ เขาเขาเขาบอกว่าแน่น้อย
ไม่งั้นไม่งั้นเออพี่ถามงั้นถามพี่เต๋อเลยไอ้ที่
มันมีมากกว่านี้เหรอ
อ่ะ
มันมากๆที่รู้สึกแบบ
มันไม่ได้หมายถึงว่าหนูหมายที่เดี๋ยวต้องเข้าใจเราไม่ได้คุยกันไง
คือมันเป็นแบบเรื่อง skinship เรื่องการแสดง
ว่าแบบ ว่าเออ
อ๋อ
ความรักยัง
แต่เราไม่ได้คุยกันว่าว่าแบบอาจจะมีลูกไหมหรืออะไรเงี้ยเราไม่เคยคุยเราไม่เพราะเราโฟกัสลูก
มีเต็ม ครับอ่าแต่ว่าใช่ใช่ใช่ ครับ
My Media เราอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบเราเลยไม่ได้คุยว่าแบบ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวสร้างบ้านอย่างเงี้ย ก็จะสร้างบ้านเดือนไหนปีไหนอะไรอย่างเงี้ย แบบบ้านชอบแบบไหน
ใช่
ไม่ได้คุยไม่ได้มีเวลาคุยอะ
เพราะว่ามีอันนี้ก่อน
อืม แต่เราก็ willing ที่จะทำอ่ะ
ใช่
แต่พอกลับจากบ้านก็ไม่ได้มีมวลที่จะต้องแบบว่าไม่มองหน้ากันหรือว่า
อืม ไม่ไม่ไม่ยังรักกันอยู่
อ๋อไม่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  โอเคยังโอเคความสัมพันธ์ดีอยู่
ไม่ไง อาจจะตึงๆ
ยังดี
ครับใช่ใช่
ในกองว่าพี่เต๋อไม่ได้ดั่งใจ production
ไม่ไม่ไม่แต่แค่ตอนนอนอ่ะ
ไม่ไม่ไม่
มันก่อนนอนมันจะแบบ เออเดี๋ยวงานเราต้องทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ใช่ไหมพี่ แล้วตรงนี้ประชุมอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะไม่ได้แบบ เนี่ยเราไปเที่ยวสวิตกันนะพี่อะไรอย่างเงี้ย มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นอ่ะ
ใช่
มันไม่ได้แบบที่รักเดี๋ยวเราแต่งตัวคู่กันไปเที่ยวอันนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันไม่มีอะค่ะ
แสดงว่ากลับไปถึงบ้านก็คือเรื่องงานเอาก็คือแบบไม่
นอน
งาน
คุย
ก็อาจจะคิดถึงเมเบิลก่อนแล้วค่อยหลับทั้งคู่อะไรเงี้ยบางทีก็เก็บไปฝันถึงอะไรเงี้
ใช่
อ๋อ
ยค่ะ
เป็นหนักอยู่นะใหม่ดาวิกา
ไม่หนักไหมแต่ว่าถ้าใครให้ใหม่ทำงานให้รับรองคุ้มค่ะ
อ่ะแล้ว
เพราะใหม่ในฝันใหม่ยังกลับไปฝันถึงเลย
ใช่ ต้องทำงานตลอดเวลา
อ่ะแล้วพอวันนี้มันได้
ใหม่ก็หวังว่าวันนี้วันนี้จะแบบปลดปล่อยใหม่ให้ใหม่
on air
ใช่
ได้แบบ
คิดเรื่องอื่น
ได้ไปใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หลังจากนี้เตรียมแผนยังไงบ้างพอมันซีรีส์มันปิดกล้องแล้วเราจะไป
ซีรีส์ปิดกล้องแล้วก็ใหม่ก็อาจจะ เบื้องหลังใหม่ทำเต็มที่แล้วก็เดี๋ยวใหม่มีหนังค่ะใหม่ก็จะไปบุกหนังของใหม่ต่อก็เริ่มตอนนี้เริ่มเริ่มมีอ่านบทเริ่มไปลงเทปทำเดี๋ยวก็คงจะเข้า character คุณยายอะค่ะพอพี่โต้งก็มีการบ้านให้ใหม่ทำ
อืม
ก็เดี๋ยวใหม่ก็ต้องไปทำการบ้าน แล้วก็สนุกกับบทนี้ก่อนส่วนพี่เต๋อก็
ผมก็เขียนบทเรื่องนั้นแหละ
ก็เขียนบทเรื่องวรนาถด้วยค่ะ
<laughs> ครับก็ต่างคนก็ต่างมีสิ่งที่ต้องทำ
ก็ยังอยู่ด้วยกันต่อหมายถึงก็ยังอยู่ใน
ครับ
work work ด้วยกัน
ใช่ครับ
แต่พี่เต๋อเขียน
มันหนีกันไม่พ้นนะคนมันคู่กันนะครับ
ใช่
มันยังไงมันครับ
พี่เต๋อเขียนบทเรื่องอื่นด้วยไม่ใช่แค่วรนาถค่ะ
ใช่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 แต่จะมีหลายโปรเจกต์อยู่
เอ่อ
ใช่ก็ก็ มันตันไปต่อต่อต่อเด็กต่อต่อไปให้เด็กต่างกัน
แต่เรียกว่าถ้าเกิดการทำงานด้วยคู่กันของเราเชื่อมั่นว่ามันไม่ไม่มีปัญหาผลกระทบกันอย่างแน่นอนใช่ไหม
ใช่
ก็ให้มันเคลียร์กันจบที่งาน
ก็อยากให้แบบอยากให้ไม่มีปัญหาแล้วเป็นอย่างนี้ตลอดไปหมายถึงว่าสร้างโปรเจกต์แล้วถ้ามันมันตอบมันทำให้เราชื่นใจต่อไปเราก็จะได้มีแรงสร้างเด็กรุ่นใหม่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วก็
อืม ครับ ใช่
สร้างหนังเนาะเรื่อยๆนะพี่น้อง
อ่ะแล้วอย่างตอนนี้แผนแต่งเป็นยังไงบ้าง
แต่งงานยัง plan เหมือนเดิมนะคะ
ยังแผนเดิมยังมีแผนเดิมอยู่
เห็นว่าเลื่อน
ไม่ไม่เลื่อนเลย
ไม่เลื่อน
ไม่เลื่อนแผนแผนของใหม่ก็คือ แต่งเหมือนเดิมแต่ว่าแต่งให้สุภาพเรียบร้อยรอบแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอะสเกลต่างๆคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะแบบ
อืม
เหลือหลักสิบ
มีการมีการปรับอะไรสเกลเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ย
เหลือหลักสิบ ใช่คือปรับสเกล
ก่อนหน้านี้ เป็นภายในเหรอครับเป็นแค่
ก็ต้องก็ต้องใช่เพราะไม่อยากให้
คนสนิท สิบคนน้อยไป
เอิกกระเลิกหลักหลักสิบ
หลักสิบ
อ๋อโอเคโอเคอ๋อ
หลักสิบอาจจะเก้าสิบเก้าคนก็ได้ผมก็เป็นหลักสิบ
อาจจะเก้าสิบเก้าเนี่ย
<laughs> หลักสิบ
ก่อนหน้านี้กำหนดไปเท่าไหร่คะที่เราลดสเกล
ก็หลักสิบนี่แหละค่ะแต่มันแต่พอเกิดอะไรก็อาจจะน้อยลงมาอีก
อืม ครับ
แล้วสิ่งที่เราจองไว้เตรียมไว้อะไรอย่างเงี้ยมันต้อง
ใช่ ดำเนินการต่อ ดำเนินการต่อเพราะว่าใหม่เรื่องงานแต่งมันเตรียมมานานมากๆแล้วอะค่ะแล้วก็แล้วก็เหมือนมันลงล็อกชีวิตเราพอดีในทุกๆทุกๆช่วงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วถ้าไม่ได้พลาดช่วงเนี้ยน่าจะ
อืม โอ้มันเออครับมันพอ
น่าจะยาวอะค่ะ
ถ้ามันเลื่อนไปมันจะแบบ
น่าจะเป็นร่างคุณยายวรนาถเดินเข้ามาแต่งงานกับพี่เต๋อแล้วก็คือแบบหน้าตากูดุๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันจะกระทบ <laughs> ใช่มันจะกระทบหลายอย่าง
เพราะว่าเลิกดีมันเป็นอันนี้เลยใช่ไหมสำหรับคู่เรา
อะไรนะจ๊ะ
เลิกดี
เลิกอีเวนต์เป็นอันนี้เลยใช่ไหม
เลิก
เลิกด้วยค่ะแล้วก็แล้วเลิกส่วนหนึ่งและอีกอย่างหนึ่งคือใหม่เตรียมทุกอย่างแล้ว
เลิกเป็นส่วนหนึ่ง
พอแบบบินไปต่างประเทศไปไป plan ชุดเชิ้ตเราทำมาทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วชุดของเราต้องลดลงไหม
ไม่ค่ะไม่ไม่เราเราเราเอาเอาเอาเป็นว่าเราทำทุกอย่างให้มัน ให้มัน ไม่ได้พูด
น้อยๆแต่พอดี
เราว่าให้มันสุภาพเรียบร้อย
อ๋อ
สุภาพเรียบร้อยแล้วก็บอกแขกในงานว่าใครสะดวกหรือไม่สะดวกตามใจดีกว่าว่ามาหรือไม่มาได้เลยเพราะว่าเราเรารู้ว่าทุกท่านแบบว่า
ได้เลย ไม่ไม่ซีเรียส ครับ
อยู่ในช่วงเนี้ยค่ะช่วงที่กำลัง
ก็คือให้เหมาะสมกับสถานการณ์
ใช่ค่ะแต่ก็แต่งานมันเริ่มหมดแล้วได้มีการวางมัดจำมันมีคนที่บินมาจากต่างประเทศ
ใช่ครับ
ทีมที่เป็นแบบ global มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นมันเลยค่อนข้างยากที่เราจะ
ใช่
หลีกเลี่ยง
อันนี้อันนี้ใกล้ใกล้อย่าง
ปีนี้ค่ะ
ปลายปีไง
ใช่ครับปลายปีครับปลายปี
เดือนหน้า
ปลายปี
อะไรนะ
เดือนหน้า
ก็ปลายปีปลายปี
พี่มันก็ไปไม่รู้จะไปยังไงแล้วเนาะ
ปลายเลย
ใช่แล้ว
อ่ะมาลืนก็ได้อ่ะมาลืนอ่ะ
มาลืนนี้
ผู้เล่นผู้เล่นผู้เล่น
กลางไงเร็วไปเร็วไป
ครับ
ปลายเนาะปลาย
แสดงว่าทุกอย่างมันเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์หมดแล้ว
คือมันเลยมันเลยโยกไม่ได้จริงๆค่ะแต่เราก็จะทำให้
ครับ ใช่ครับใช่
ไม่กระทบใคร ค่ะให้มันให้เป็นวันของเราจริงๆ
มันมัน มันใกล้เคียงสเกลเดิมไหม หรือว่าสเกลเดิมเล็กกว่าเยอะ
เอ่อ ก็ถือว่าใกล้เคียงนะครับเพราะว่าทุกอย่างมันถูก plan ไปเยอะมากๆครับมันก็มันก็โดยรวมคือเป็นไปตาม plan จะมีแค่ปรับลดอะไรบ้างเล็กน้อยเท่านั้นเองครับผม
เมื่อไหร่จะใจอ่อนบอกวันสักทีนะ เมื่อไหร่จะได้เออเออวันที่สอง
เออ
เอ้ยวันที่สอง
ไหมวันที่สองธันวา
ไม่หนูเจนซี
อ่าใช่
ยี่สิบสองธันวา
ธันวาแน่เลย
สองธันวาเหรอคะ ปลายปีค่ะ
ปลายปี
เออ
เออก็ปลาย
ก็อยู่ในช่วงเดือนธันวาแหละเนาะ
นั่นก็ปลายสุดแล้วค่ะ ยี่สิบสองธันวา เออ
ปลายปี
ไม่รู้
ไม่รู้
ไม่งั้นไม่งั้นถามความพร้อมของเราทั้งคู่ตอนนี้มันเกินร้อยแล้วหรือว่าพร้อมเลย
พร้อมเลย
โอ้โห
ตอนนี้ก็ได้เลย แหวนมาละ
แหวนมาแล้วแหวน
อันนี้
เอาเลย
ก็มี
อันนี้ใหม่คนเดียวหรือพี่เต๋อพร้อมด้วย
พี่เต๋อ
พร้อมพร้อมด้วยครับ
ว้าว
ใหม่คนเดียวหรือเปล่า
พร้อมด้วย
เบื่อการที่ support ทั้งคู่เลยเนาะ คู่ใครก็ support
อยากอยากใช้ชีวิตร่วมกันแล้ว
อ๋อ
พี่เสริมมาเลยเดี๋ยวหนูบวกเพิ่มให้ คือเราจะไม่มีกดลงเราจะแบบเพิ่มขึ้นไปอีก
โอ้ นี่ก็เลยไม่กล้าชงอะไรนะเพราะชงตัวเองกันอยู่
กลัว
ใช่
แล้ว
แรงมาก ค่ะก็ขอบคุณมากที่มางานของเราวันนี้
ยังยัง
ยัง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 งาน ClaireBell เฉย
ซ้อมซ้อมก่อนซ้อม
ก็ก็งาน
แคเบล
ClaireBell
ClaireBell ไงคะ
ก็คือหลังจากนี้ก็คือไปเตรียมตัวเข้าคอร์สกันแล้วใช่ไหมครับหรือไม่ต้อง
อ๋อ
เขาเจ้าสาว
แล้ว
คือที่คือ มีวันเดียวที่เรานัดมีวันเดียวที่เรานัดกันไปทำหน้า
เนี่ย พูดอีกนิดเดียวเดี๋ยวก็หลุดแล้วเนี่ย
มีวันเดียว
ครับ
ที่นัดกันไปทำไปดึงหน้าขึ้น
ใช่ครับ
มีวันเดียว
เท่านั้นเลย
ตารางเวลาได้แค่นั้น
ในตารางงานที่เรามีค่ะมีวันเดียวที่หนูอ่ะ
โอเค
ใช่
กับพี่เต๋อจะไปดึงหน้า
นัดดึงหน้า
ดึงหน้าด้วยเครื่อง
เลิก
ใช่ค่ะดึงกึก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 
ก็คือวันแต่ง
ให้ให้เราไม่ตกเพราะช่วงเนี้ย
ไม่ได้มั่นใจ
มันตกเหรอ
ทำงานหนักแล้วมันตกมากเลยค่ะเส้นอะไรอย่างเงี้ยก็เนี่ยพี่เต๋อก็จะไป
อ๋อ
ทำงานเยอะ
ดึงขึ้นหน่อยดึงขึ้นหน่อย
เพราะจริงผมไม่เคยไม่ค่อยจะทำอะไรพวกนี้เลยครับแต่ว่าเนื่องจากการแต่งงานก็
อันนี้แสดงว่าถ้าแขกมาร่วมงานแล้วบ่าวสาวก็คืออย่างนี้ตลอดเลย
หน้าตึง
น่าตึง
ดึง
อะไรอย่างงี้
น่าตึง
ให้รู้เลยว่าไปดึงหน้ามาเหรอ
สองขวด
ดู
สองขวดคืออะไร
ข้างละขวดเหรอ
สองร้อย สองขวดเลยนะโบท็อกซ์นะ
แรงมาก
อ่า
ข้างละขวดนะ
ก็คือขยับไม่ได้ อันนี้หัวเราไม่ได้นะยังยังยังไม่ดึงยังไม่ได้ดึงอ๋อโอเคเอา
ตึงแล้วนะ ของเก่ายังเหลือ
โอเคใหม่
ขอบคุณค่ะเอาไม่ต่อ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เหรอ
พอแล้ว
พอแล้ว
พอแล้วพอแล้ว
เขาบอกให้เป็นสุภาพเรียบร้อยในการสัมภาษณ์
เอาฝาก ClaireBell ด้วย
อ๋อครับ ฝากติดตามด้วยครับ ClaireBell ครับทุกวันเสาร์นะครับสามทุ่มครึ่งนะครับทางช่องวันสามสิบเอ็ดนะครับแล้วก็ทาง YouTube ของ My Media แล้วก็ติดตามเวอร์ชัน uncut ได้ที่แอปพลิเคชัน วัน ดี เท่านั้นนะครับ
อ่ะพี่ใหม่ลูก
เหมือนกันเลยค่ะก็ขอฝากด้วยนะคะใครเป็นพวกเราตั้งใจมากค่ะฝากด้วยค่ะ
ฝากเด็กๆก่อน
โอเค
โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
พี่ๆเข้ามาดูกันนะ
เอาหวานหวานอะไรนะอะไรทำอะไร
อ่าเริ่มต้นที่
คุยกับใคร